สวัสดีครับ เป็นเป็นอะไรที่มันน่าดีใจแล้วเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเฮ้ย น้ำตาจะไหลครับท่านผู้ชมคือทำไมผมถึงเพราะว่าผมปลูกไว้แล้วผมดีใจมากที่มันรอด ซึ่งปลูกให้มันรอดรอดโดยแบบเขาเรียกว่าทำธรรมชาตินะครับถามว่าเราลุ้นไหมเราตัวเองเราก็ลุ้นกลัวมันจะ เรามันเหมือนยังไงอะคือฟีลความรู้สึกเราเราปลูกต้นไม้ทุกต้นที่เราลงมือปลูกไปเราก็อยากให้มันรอด ตอนแรกเนี่ย <laughs> คนดีใจเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันรอดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยคน มันรอดด้วย นี่ครับ ดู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  โอ้ย I love you ดูดิครับส่วนมากจะเป็น เขาเรียกอะไรประดู่นะ นี่นี่นี่ดูตัวต้นนี้ เดี๋ยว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  เฮ้ยเนี่ยฮะ ว้าว เฮ้ยคือ แรงขอล้างเลย มันอธิบายไม่ถูกโหนี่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 อยู่ต้นนี้นี่เดี๋ยวผมพาไปดูต้นนี้ เฮ้ย Oh my gosh Oh my gosh อ๋อนี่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 ต้นเล็ก Hey I love you อันนี้ต้นเล็กใช่ไหม นี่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  อันนี้ต้นเล็ก ตอนแรกอะที่ผมก็ผมก็ทำใจไว้แล้วครับว่า ว่ามันไม่น่าจะรอดเหตุผลเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมมันจะมีไฟ มันจะมีคาบไปเหมือนเขาจุด จุด จุดอะไรนะจุดไฟบนเถียงนาฆ่าหญ้าอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันจะ <laughs> เฮ้ยโอ้ awesome ว้าวรอดอ่ะมันรอดอ่ะเอาอีกอะ มันรอดอ่ะ เฮ้ย ว้าว อันนี้น่าจะเป็นพยุงครับ อันนี้น่าจะเป็นพยุงพยุงน่าจะรอด เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อรากมันไอ้นี่แน่เลย ดูดิ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรดอมีเวลาเมื่อไหร่ต้องมาไอ้นี่ ว้าว โอ้ตรงนู้น โอ้มันอธิบายไม่ถูก คือความรู้สึกอย่างเงี้ยคนที่เขาปลูกต้นไม้คนที่เขา ถามว่าผมรักต้นไม้ไหมผมก็เพิ่งเริ่มเริ่มมาศึกษานะครับเริ่มมาศึกษาเริ่มอยากปลูกอยากอยากอยากเห็นร่มเงา อยากเห็นความรู้สึกแบบแบบคนรุ่นหลังตัวผมเองอาจจะแบบ ปลูกกว่ามันจะโต เราก็อาจจะไม่ได้ใช้นี่น่าจะเป็นมะฮอกกานีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ว้าวรอดครับท่านผู้ชมรอดครับ ซึ่งความรู้สึกโคตรดีใจครับที่มันรอด โอ้โห ผมไม่คิดนะเนี่ยว่าว่ามันจะโตได้ได้ได้ขนาดนี้ก็ต้องมาลุ้นว่า มันจะผ่านหน้าร้อนอันนี้ไปได้ไหมเฮ้ย โอ้โห นั่นอีกต้นหนึ่ง ซึ่งเราอยากจะเห็น เห็นคนรุ่นหลัง ได้ได้อาศัยร่มเงาเพราะว่าต่างจังหวัดตอนนี้มันมีความรู้สึกว่าตรงเองนะตอนที่ผมประสบมาเนี้ย คือพออากาศร้อนๆมันไม่มีต้นไม้มันจะมันจะรู้สึกว่ามันร้อนมากนี่อีกต้นหนึ่ง เย้ไม่ได้ไปละ เย้เย้เย้ โอ้ โคตรดีแล้วก็ล่ะตอนนั้นก็ตอนนั้นก็อีกต้นหนึ่ง ว้าว สองสามไปนู่นแล้ว อันนี้ก็รอดหนึ่งต้น ดีใจบรรยากาศ ตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมดูเวลาก่อน นี่กี่โมง ตอนนี้ประมาณห้าโมง ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ไม่มีไม่ไม่มีแดด แล้วมันก็จะประมาณนี้อันนี้ไปฟังนะที่บ้านอันนี้ทำนะนี่ อันนี้ทาง อันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นทุ่งนา ปลูก ปลูกมัน นี่ประมาณนี้ ว้าว เป็นไงกันเพื่อ ไม่ไปก็ได้ แป๊บนึงนะ อันนี้ก็รอด เย้ น่าจะเป็นมะฮอกกันต้นอะไรอะมะค่าแบบ น่าจะเป็นมะค่า <laughs> เรา ก็ดีใจเลย คือคนคนที่เขาปลูกต้นเราไม่ว่าเราจะทำอะไรปลูกต้นไม้ ของ อะไรก็แล้วแต่ที่เราสร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง หมูหมากระไก่ซึ่งซึ่งซึ่งสัตว์อ่ะผมไม่ชอบเลี้ยง ผมอุ้ย holy shit ตอนนี้สงสัยมันเกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นเป็นเหมือนมันโดนไฟแล้วก็น้ำเซาะหรือเปล่าไม่รู้โอกาสที่จะพังทลายเข้ามาอีก มีไหมซาน อ๋อคือถามเขาว่าเขาจะมาตั้งใจจะมาเก็บ มาเก็บมะเดื่อ แล้วมันหล่นหมดแล้วแล้วก็มีแตนนะมึง ดูจากดูมองระยะไกลสงสัยจะไม่รอดครับต้นนั้น ว่าน่าเสียดายจัง คือเมื่อก่อนบริเวณสระน้ำเนี่ย ผมวางแผนเอาไว้ว่าผมปลูก ปลูกต้นสัก พยุง แล้วก็มะค่า ซึ่งปลูกตั้งแต่ตรงนี้ครับ เกือบรอบเลย ตาย ปรากฏว่า มะค่ามะค่าไม่รอดครับ ดูแล้วว่า น่าเสียดาย I'm so sad Oh my god ไม่รอดครับท่านผู้ชม ผมปลูกไว้ตรงนี้ บริเวณบนนี้ผมปลูกไว้ เป็นจุดจุดจุด ไม่รอดสักต้นอ๋อแล้วก็มันจะมีต้นนี้ ต้นนี้ที่อันนี้คือประดู่ที่ มันขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่รู้สึกว่าจะประมาณ สี่ห้าปีได้แล้วมั้งครับไอ้เรื่องเรื่องเรื่องระยะเวลาอายุเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ว่า มันประมาณเนี้ยสูงสูงมาก สูงก็น่าจะประมาณสามสี่เมตรได้แล้วมั้งครับ ก็ดีใจที่มันเกิด โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดู ตรงนู้นซึ่งที่เรามีอยู่แล้วคือต้นต้นจิก หรือ เขาเรียกต้นไม้เต็งหรือเปล่าผมไม่รู้เดี๋ยวผมจะพาไปดู โอเค ไปนะครับ